มื้อนี้มาตลาดอุทุมพรพิสัยเนาะครับเนาะมื้อนี้ เดี๋ยวมาคุยกับลุงเพิ่นก่อนครับลุงเพิ่นนั่งรอลูกค้าอยู่นี่ครับสวัสดีครับลุงครับ
ครับผม
อันเป็นยังไงครับหลังจากเหตุการณ์ไวรัสระบาดมานี่ลูกค้ามันลดลงบ่ครับขับสามล้อนี่ปั่นสามล้อ
ลดลงอยู่ครับแต่ว่าเขาติฉินเรื่อง การอาหาร
เป็นยังไงครับคือว่าจั่งซั่น
คือว่า มันสิเกี่ยวแก่กับไอ้ของการตัวนี้บ้านี้ คนสิมาซื้อกับเขา กับหยังยามเช้านี่
ครับ
มันสิ เขาน่าสิบอกว่า ให้มาตามเวลามาซื้อตามเวลา
ครับ
บ้านนี้ครับ ปิด ตั้งแต่ตี 4
ครับ
ก็ปิด เวลา2 โมงเช้า
ที่
ปิดเวลา2 โมงเช้าก็เศรษฐกิจเขาสิ มาเก็บถ้าผู้ใดฝ่าฝืน ก็สิเสีย40,000 ก็ติดคุกอีก2
บ่
ปี
บ่
ครับ
คือว่ามันติดอยู่ที่เคอร์ฟิวนี่บ่ครับที่ว่าตี 4นี่บ่บ่ให้ออกมานี่บ่
ครับ
อ๋อคือปกติเฮาปั่นได้ตอนตี 3ตี 4เฮาก็ปั่นได้ว่าซั่น
ได้ครับ
โอ้มีรายได้เยอะเลยบ่ครับตี 3ตี 4นี่
บ่ครับมันเป็นบางคนเป็นบางคนว่า ถ้ามี คนที่ว่าขาประจำนี่ จังสิได้
ออกไปรับกันบ่ได้
ครับ
โอ
ถ้าบ่มีขาประจำเขาก็นั่งอยู่จังซี่ดิจนว่าฮอด2
้
โมงเช้า3 โมง เขาก็นั่งอยู่ซื่อ
ครับ
บ่มีรายได้เลยสามล้อ
แล้ว บ่แล้วรายได้มันลดลงหลายบ่ครับจากก่อนหน้าที่ไวรัสสิระบาดครับตอนนี้นี่ลดลงหลายบ่
ตั้งแต่ก่อน
ได้มื้อละเท่าไหร่ครับแต่ก่อน
ได้ค่ากับข้าวกับน้ำมา100 กว่าบาทเดี๋ยวนี้20-30
อ๋อ
บาทมันก็บ่พอค่ากับข้าวเด้
แม่นบ่ครับแต่ก่อนได้100กว่าเดี๋ยวนี้ได้20-30
ครับ
บาทเองบ่
ครับ
ตั้งแต่จักโมงฮอดจักโมงได้20-30เนี่ย
ตั้งแต่คันผมมีขาประจำกะ ตั้งแต่ตี 3ผมออกมาแล้ว
ครับ
ตี 4แม่ค้าเขาก็ออกมา ขาประจำก็ออกมา
ครับ
บ้านนี้เขาก็จะเอื้อนแต่ขาประจำ บวกสามล้อมูนี่ เขาก็เบิ้นนะ
ครับครับ
บ้านนี้เขาเอื้อนแต่ขาประจำ
ว่า
ผู้อื่นเขาก็เบิ้น
ครับ
บ้านนี้ ถ้าทำบ่มีขาประจำนี่เขาก็อดเลยเขา
อดเลย
อดเลย
เอ้าอยู่บ้านเฮาเฮ็ดนาอยู่ตัวครับอดอยู่บ่บ่ได้
บ่มีนะ
โอ้บ่ได้เฮ็ดนาบ่ครับเนี่ย
หน้าก็บ่มี
คือเฮาปั่นสามล้อหากินอย่างเดียวเลยบ่ครับเนี่ย
ครับผม
เอาได้ลงทะเบียนเยียวยา 5,000 นำเพิ่นบ่ที่ว่าเขาซอยเหลือ 5,000 ได้ลงบ่ครับ
ผมบ่ได้ลงแต่ว่าให้ลูกชายไปเฮ็ดมันสิได้บ่บุ
ให้ลูกชายเฮ็ดให้บ่
ครับ
โอ้ยังบ่ทันได้รับตอบว่าได้หรือบ่ได้
ยังครับ
ได้ลงทะเบียนเกษตรกรบ่ครับ ได้เป็นเกษตรกรบ่เจ้า
ผม ลงแต่ไอ้บัตรทะเบียนรูด ที่ว่า แต่ก่อนมันได้1,000เดี๋ยวนี้ลดเหลืออยู่300
อ๋อผู้สูงอายุบ่ครับหรือจังได
บ่ครับ
บัตร
ผม57 58นู่น
อ๋อได้อีหยังที่ว่า1,000น่ะเดือนละ1,000น่ะ ค่าหยัง
กับบัตรรูดนี่แหละ
อ๋อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่บ่
ครับ
โอ้เดี๋ยวนี้รูดได้200-300นี่ล่ะรูดได้
300ครับ
รูดได้300บ่มีเงินสดซุมื้อนี่รูดได้ซื่อๆ
ครับรูดแต่ของได้
อ๋อยังเหลือแต่แค่นั้นบ่รูดแต่ของได้ โอ้ครับบัตรสามล้อมาจากปีแล้วครับเนี่ย
ตั้งแต่อายุ17 ปีเดี๋ยวนี้ 57 58 แล้ว
โอ้เดี๋ยวนี้สามล้อในอุทุมพรนี่เหลือจะขั้นครับช่วงนี้เหลือหลายบ่
ประมาณ 3-4 ขั้นครับ
โอเค 3-4 ขั้นเองบ่ครับ
ครับ
สมัยก่อนนี่ประมาณจะขั้นครับติดปันย้ำกันนะ
25 ขั้น
โอ้ทั้งเบิด25
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ยัง
บานี้กศน.เพิ่นก็อนุรักษ์
ครับ
รถนี่ไว้
ครับ
เพิ่นก็บ่ให้ผมขายผมก็เป็นประธานกศน.อยู่
บ่โอ้เพิ่นบ่ให้ขาย
บ่ให้ขาย
ที่แรกจะว่าจะสิขายบ่ บ่
กาฬสินธุ์ก็มาซื้อ
โอ้เขามาซื้อไปหยังล่ะครับเนี่ยไปปั่นบ่หรือเอาไปโซ่
บ่เขาไปขาย ไปแดง ให้พวกฝรั่งต่อไปน่ะนะ
อืม
เขาไปขายคันละแสนคันละ200,000
บ่โอ้เขามาขอซื้อเจ้าบ่ เจ้าเลยว่าบ่ขายเจ้าว่า
บ่ขาย
เพิ่นสิให้คันละจักบาทเพิ่นมาขอซื้อน่ะ
ที่แรกให้คันละ8,000
อ๋อเพิ่นว่าให้ 8,000 เพิ่นว่า
ครับ
มานี่เอาไปเอามาให้คันละเท่าใดบัดนี้
มานี่ ทุกจังหวัดนี่มันบ่มีแล้ว
อ๋อคือว่าเขาอนุรักษ์แล้ว
ครับตอนนี้อนุรักษ์แล้วมี อุทุมพรหม่องเดียว
อ๋อครับครับ
ครับ ทุกอำเภอทุกจังหวัดนั่นบ่มีแล้ว
อืมครับ
กรุงเทพก็บ่มีแล้ว
ครับ
ครับมีแต่รถเข็น
เพิ่นอนุรักษ์ไว้เนาะสรุปแล้วว่า ได้รับผลกระทบเนาะครับเนาะไอ้ไวรัสโควิดที่เข้ามานี่เนาะได้รับผลกระทบแฮง
ผมที่ละ กระทบอย่างแห้งเลยนี่
ผลกระทบแฮงรายได้บ่มื้อเช้าแต่มื้อเช้ามาตอนนี้ได้จักบาทแล้วครับตอนเช้ามานี่เนี่ย
ผมได้40 บาทนี่มาซื้อกับข้าวไว้ซื้อแจว
บ่ ซื้อกับข้าวเนี่ย ซื้อแจ่วไว้
ซื้อแจว
ใส่กินข้าวกับแจ่วเลยบ่ครับ
ครับ
โอ้ย
นี่
ครับครับ
มีแต่กับแจวนี่
ครับ
กับบักแตง 2-3 หน่วยนี่ขอน้ำไม่ค่า
โอ้คันเฮากินหลายก็บ่ได้เนาะมันก็บ่เบิดงบเฮาเนาะ
เหมือนงบ
เบิดงบเฮาโอ้ อยากให้รัฐบาลมาช่วยเหลือจังไดเนี่ยครับ
แก้เราก็แก้บ่ได้ อ้าวก็ ต้องช่วยเหลือไอ้พวกสามล้อยากจนคือหมู่ผมนี่
ครับ
มันเห็นเหลือหน่อยแล้ว
อ
ผมพืยายามอนุรักษ์ไว้นี่
ม ครับครับ
เห็นบอกผมจะบ่ขายกาฬสินธุ์ก็มาซื้อ
บ่โอ
ผมก็บ่ขาย
้ เขามาติดต่อเลยบ่ครับ
มาเขารถปีกามาเลย
โอ้บ่
ครับ
มาตะเวนหาว่ามาถามว่าผู้ใดสิขาย
ตะเวนหาทั่วอุทุมพรนี่
บ่ครับ
ครับทุกอำเภอทุก
อืม อ๋อครับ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 
ทุกตำบลน้ำ
เจ้าจอดอยู่นี่ประจำเลยบ่พ่อใหญ่นี่นะวัดประชานิมิตนี่ประจำเลยบ่ครับเนี่ย
ครับผมเป็นหัวหน้าเขาอยู่นี่
โอ้จอดอยู่นี่ โอ้เป็นหัวหน้าวินสามล้อ
เป็น ชมรมสามล้อครับ
โอ้หัวหน้าชมรมสามล้อเนาะคันรัฐบาลจากซอยกับมาซอยกันหม่องนี่แหล้วเนาะครับเนาะเอาโอเคครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ